ประเทศไทยสร้างตำนานมาแล้วมากมายทั้งฟุตบอล ฟุตซอลและเซปักตะกร้อแต่วันนี้อีกหนึ่งชนิดกีฬากำลังถูกจับตามองจากทั่วโลก และกีฬานั้นมีชื่อว่า เทคบอล กีฬาใหม่ที่ดูเหมือนง่ายแต่ต้องใช้ทักษะ ความเร็วและไหวพริบระดับสูงเมื่อทัพนักกีฬาไทยสร้างความสำเร็จสถานโลกในเวทีนานาชาติมาแล้วครั้งนับไม่ถ้วน จึงถึงเวลาประกาศศักดาอีกครั้งในศึกชิงแชมป์โลกที่โรมาเนีย ซึ่งไทยไม่ได้ไปแค่เพื่อเข้าร่วม แต่ไปล่า สี่ แชมป์โลก พร้อมกันนี่ไม่ใช่ทัวร์นาเมนต์ธรรมดาเพราะรวมเอายอดฝีมือจากทุกทวีปมาไว้ในที่เดียว ทุกแมตช์ดุเดือดราวกับเดิมพันด้วยชีวิต และสายตาคนไทยทั้งประเทศกำลังจับจ้องไปยังฮีโร่ของพวกเขาที่เคยสร้างประวัติศาสตร์มาแล้ว และพร้อมทำให้ลุกไหม้ขึ้นอีกครั้ง เทคบอลคือกีฬาที่เล่นบนโต๊ะโค้งด้วยลูกบอลฟุตบอล โดยห้ามใช้มือต้องใช้เทคนิคความแม่นยำและการตัดสินใจเฉียบขาดเพื่อเก็บแต้มจากคู่แข่ง ทักษะฟุตบอลแบบเอเชียที่ไหลเวียนใน ดี เอ็น เอ ของนักกีฬาไทยถูกนำมาผสานจนกลายเป็นความเหนือชั้นที่ทำให้ทั้งโลกทึ่ง เมืองเจ้าภาพโรมาเนียกำลังจะได้เห็นความจริงอีกครั้งว่าไทยไม่ได้มาเพียงอดีตแชมป์ แต่กำลังมาเพื่อยืนยันคำว่า ราชันแห่งเทคบอลโลกอย่างแท้จริง ฝากกดไลค์แชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปเด็ดทุกวัน ตามรายงานจากสื่อต่างประเทศการแข่งขันครั้งนี้จะมีทั้งหมด สี่ ประเภทได้แก่ชายเดี่ยวหญิงเดี่ยวชายคู่และคู่ผสมซึ่งทัพไทยถูกยกให้เป็นตัวเต็งในทุกประเภท คู่แข่งทั่วโลกต่างรู้ดีว่าการท้าทายอำนาจของไทยไม่ใช่เรื่องง่าย แต่บนเวทีแชมป์โลกนี้ทุกประเทศไม่ได้มาเพื่อแพ้และทุกประเทศพร้อมเป็นกำแพงขวางหน้าไทย นั่นทำให้ศึกนี้เต็มไปด้วยความตึงเครียด ทุกแต้มทุกลูกเสิร์ฟและทุกการโต้กลับอาจสร้างหน้าประวัติศาสตร์ได้ทันที การเตรียมทีมของไทยเข้มข้นสุดขีด ทางด้านร่างกายเทคนิคและสภาพจิตใจตลอดหลายเดือนที่ผ่านมานักกีฬาฝึกซ้อมวันละหลายชั่วโมง วิเคราะห์วิดีโอวางแผนเกมและศึกษาคู่แข่งแบบลึกซึ้งเพื่อให้ธงไตรรงค์ได้โบกสะบัดเหนือแชมป์โลกอีกครั้ง แววตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและความกระหายชัยชนะ ความฝันเดียวที่ทุกคนมีร่วมกันคือ เมื่อถ้วยรางวัลถูกชูขึ้นบนแผ่นดินโรมาเนีย จะต้องมีชื่อ ประเทศไทย สลักไว้อย่างสง่างามฝันนี้ไม่ใช่เพียงของนักกีฬาแต่เป็นความฝันของคนไทยทั้งชาติ เมื่อการถ่ายทอดสดเริ่มขึ้นทั้งประเทศจะเดือดพร้อมกันร้านกาแฟบ้านเรือนและบนโซเชียลมีเดียจะมีคำถามเดียว วันนี้ไทยแข่งกี่โมงดูช่องไหน กองเชียร์จะเฮลั่นทุกแต้มจะลุ้นทุกจังหวะจนแทบหยุดหายใจ หลายคนที่เคยไม่รู้จักกีฬาเทคบอล วันนี้พูดเต็มปากแล้วว่า นี่คือกีฬาของเราโลกกำลังจับตามองเรา เทคบอลได้สร้างไฟแห่งความหวังความภูมิใจและตัวตนใหม่ของคนไทยขึ้นมาอย่างยิ่งใหญ่ สตาฟโค้ชไทยยอมรับว่าภารกิจนี้ไม่ง่าย คู่แข่งส่วนใหญ่เป็นแชมป์ระดับโลก ผู้มีประสบการณ์และฝีมือแกร่งกล้า แต่สิ่งที่ไทยเหนือกว่าใครคือ ใจนักสู้ เมื่อหัวใจถูกผลักด้วยความรักชาติ ก้าวของพวกเขาจะไม่มีวันสั่นคลอน และเมื่อเป้าหมายคือการพิสูจน์ว่าไทยคือที่สุด ทุกแต้มคือคำปฏิญาณ บรรยากาศสนามในโรมาเนียจะสุดยอด แฟนๆแน่นขนาดแสงไฟสวยงามลูกบอลหมุนกลางอากาศอย่างดุดัน ทุกการสัมผัสบอลทำให้คนดูหัวใจเต้นแรง เทคบอลไม่ใช่แค่เกมกีฬาแต่เป็นบททดสอบของสมาธิและสติวินาทีเดียวแห่งความพลาดหมายถึงความพ่ายแพ้ทันที การแข่งขันเริ่มจากกรอบแบ่งกลุ่มเพื่อเก็บคะแนนสู่รอบน็อกเอาท์ ซึ่งเป็นรอบแห่งความเป็นความตาย แพ้คือจบเสียงนกหวีดสุดท้ายคือชี้ชะตาทีมไทยขึ้นชื่อเรื่องการเล่นภายใต้ความกดดัน ทำให้พวกเขาแข็งแกร่งยิ่งขึ้นทุกครั้งที่สถานการณ์บีบคั้น แม้จะมีตำแหน่งแชมป์โลกในอดีตเป็นเกราะ แต่ทุกแมตช์คือสงครามใหม่ไม่มีคู่ไหนประมาทได้ ประเทศไทยไม่ได้สร้างชื่อจากจำนวนเหรียญเท่านั้น แต่สร้างการยอมรับว่าเป็นผู้นำของวงการเทคบอล เทคนิคการเคลื่อนที่การอ่านเกมและการ control บอลของไทยจนหลายชาติต้องศึกษาเยาวชนไทยหลายคนกำลังก้าวขึ้นมา และนี่คือเหตุผลว่าทำไมโลกถึงจัดให้ไทยเป็นคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวที่สุดในศึกโรมาเนียครั้งนี้ ดวงตาของทั้งโลกกำลังจับจ้องไปยังนักกีฬาไทยที่เคยคว้าความสำเร็จมาแล้ว และกำลังก้าวเข้าสู่สมรภูมิครั้งใหม่ ผู้ประกาศและสื่อทั่วโลกต่างยกย่องว่านี่คือ ชาติที่เปลี่ยนเกมกีฬาให้กลายเป็นงานศิลป์ ทันทีที่เท้าของพวกเขาแตะบอลราวกับศิลปินกำลังวาดภาพบนผืนผ้าใบ แต่ภาพนั้นคือชัยชนะเหนือคู่แข่ง สิทธิ์ถ่ายทอดสดของไทยทำให้คนทั้งชาติมีสิทธิเชียร์แบบสดๆ เด็กๆระบายสีธงไทยบนใบหน้า ร้านอาหารจัดโซนเชียร์ทีมงานคอนเทนต์ตั้งกล้องรอทำไฮไลท์ ทุกคนอยากเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ครั้งนี้ แผนการเล่นของทีมไทยถูกออกแบบอย่างละเอียด จุดอ่อนและสไตล์ของคู่แข่งถูกวิเคราะห์แบบเฟรมต่อเฟรม ไทยสามารถปรับรูปแบบระหว่างเกมได้อย่างยอดเยี่ยม หากคู่แข่งเล่นเร็วไทยจะชะลอเกมด้วยความฉลาด หากคู่แข่งเสี่ยงสูงไทยจะตั้งรับด้วยเหล็กกล้าประสบการณ์และความสามารถถูกผสานไว้อย่างลงตัว เมื่อไทยลงสนามจะถึงเวลาทดสอบทั้งร่างกายทักษะสมาธิและความมั่นใจนักวิจารณ์ทั่วโลกจะต้องทึ่งเมื่อเสียงเชียร์ของคนไทยกลายเป็นพลังขับเคลื่อนให้ทุกจังหวะเฉียบคมขึ้นทุกวินาที นี่คือศึกแห่งศักดิ์ศรีที่เหงื่อทุกหยดจะมีความหมายและความสำเร็จทุกอย่างจะถูกจารึกไว้ในหัวใจคนทั้งประเทศ บนฟ้าโรมาเนียบอลลอยสู่เวหาและตกลงบนโต๊ะโค้งก่อนถูกโต้กลับด้วยความแม่นยำคนดูสะดุ้งกับทุกลูกที่สัมผัสโต๊ะ เสียงปรบมือดังกึกก้องเทคบอลได้กลายเป็นกระแสระดับโลก และผู้นำของกระแสนั้นคือ ประเทศไทย หลายครั้งที่มหาอำนาจยุโรปต้องคุกเข่าต่อฝีมือไทย ไทยคือทีมที่สามารถทำลายความฝันของพวกเขาได้ทุกเมื่อ ทัวร์นาเมนต์นี้ยังอาจเป็นช่วงเวลาที่ซูเปอร์สตาร์หน้าใหม่ของไทยแจ้งเกิด เด็กๆจะเห็นฮีโร่ของพวกเขาและตั้งความฝันว่าวันหนึ่งจะขึ้นไปยืนบนจุดเดียวกัน ชูธงไทยให้โลกเห็นกีฬานี้กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วในโรงเรียนและอะคาเดมี่ทั่วประเทศ อนาคตของเทคบอลไทยสดใสกว่าที่เคยเป็นมา การล่าสี่แชมป์พร้อมกันไม่ใช่เรื่องเล่นเล่นต้องใช้ใจที่ยิ่งใหญ่และความเชื่อมั่นเหนือขีดจำกัด ทีมไทยมีทุกอย่างพร้อมทั้งพลังสนับสนุนจากคนไทยและความเชื่อในตัวเองเกมจะยิ่งตึงเครียดเมื่อเข้าสู่ช่วงลึกของรายการ แต่แชมป์จะถือกำเนิดในสนามที่เต็มไปด้วยความกดดันเท่านั้น หากโชคความทุ่มเทและความสามารถรวมเป็นหนึ่งความฝันก็จะกลายเป็นจริงประเทศไทยอยู่ใกล้ความจริงนั้นเต็มที เมื่อเสียงเฮดังกระหึ่มและธงไทยสะบัดเหนือศีรษะผู้ชมทั้งโลก วันที่ไทยชูสี่โทรฟี่พร้อมกันจะเป็นวันที่ถูกจารึกในหน้าประวัติศาสตร์ตลอดไป ตอนนี้คนไทยทั้งประเทศรอคอยวินาทีเริ่มทัวร์นาเมนต์ บางคนลางานบางคนรวมกลุ่มกับเพื่อนเตรียมเชียร์ โซเชียลเต็มไปด้วยแฮชแท็กแรงๆ และมีคำขอเดียวคือ ขอให้ไทยชนะกลับบ้าน ศึกครั้งนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่ของกีฬาประเทศไทย หากคว้าได้ทั้งสี่แชมป์ไทยจะถูกมองใหม่บนแผนที่กีฬาของโลก แม้ต้องเจออุปสรรคก็จะมีคำอวยพรจากคนไทยทั้งชาติเป็นพลังยิ่งใหญ่ ไม่ว่าจะเจอเกมยากแค่ไหน คู่แข่งจะแกร่งเพียงใดไทยจะสู้จนแต้มสุดท้ายไม่มีวันถอยเพราะพวกเขามองเห็นเพียงอย่างเดียว คือ กลับบ้านพร้อมตำแหน่งผู้ชนะ วันที่ประกาศชัยชนะประเทศไทยจะกลายเป็นเวทีแห่งการเฉลิมฉลองทันที และชัยชนะนี้จะเปลี่ยนอนาคตของเทคบอลโลกไปตลอดกาลพร้อมประกาศให้โลกได้รู้ว่าไทยพร้อมก้าวขึ้นเป็นมหาอำนาจกีฬาในทุกเวที ทั่วโลกกำลังจับตามองและจะได้รู้ว่าเมื่อหัวใจไทยผสานเข้ากับความกล้าหาญแล้ว ไม่มีสิ่งไหนเป็นไปไม่ได้บนฟ้าโรมาเนียเมื่อเสียงตะโกนแห่งชัยชนะของไทยดังขึ้น มันไม่ใช่แค่ชัยชนะของทีมแต่เป็นชัยชนะของคนไทยทุกคนนี่ไม่ใช่ตอนจบแต่คือการเปิดบทใหม่ของประวัติศาสตร์ เทคบอลกำลังก้าวสู่ยุคใหม่และในยุคนั้นประเทศไทยคือผู้นำ